และเพื่อเป็นการส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้เกิดแรงบันดาลใจในการเข้าสู่ธุรกิจการเกษตร และก็ยกระดับการเกษตรมูลค่าสูงนะคะทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธ.ก.ส.ค่ะได้เปิดโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่น2นะคะค้นหาเกษตรกรต้นแบบที่จะสร้างโอกาสในการขับเคลื่อนธุรกิจชุมชน ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ผสมผสานวิทยาการและก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ โดยโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่น 2 นอกจากจะเป็นการแข่งขันในรูปแบบของเรียลิตี้และ Pitching Show ชิงเงินรางวัลกว่า 1 ล้านบาทแล้วนะคะ ทางธ.ก.ส.ยังจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างเช่น กิจกรรมการสื่อสารเผยแพร่ผลงานและความสำเร็จของเกษตรกรต้นแบบสู่สาธารณะ และการสร้างเกษตรกรต้นแบบที่มีความสามารถในการสร้าง Connect Marketing ทางด้านการเกษตรทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เกษตรกรรุ่นใหม่เกิดแรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนแนวคิด และรูปแบบการทำการเกษตรแบบดั้งเดิม ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม ภายใต้ BCG Model โดยนายฉัตรชัยสิริไลผู้จัดการธ.ก.ส.บอกนะคะว่า โครงการนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนภารกิจสนับสนุนเกษตรกร ให้มีรายได้ไม่ต่างจากการทำงานในเมืองด้วยการสร้างแรงบันดาลใจให้เกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีไอเดียสร้างสรรค์ พัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตรที่สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ เทคโนโลยีและทักษะเฉพาะ เพื่อสร้างรายได้ที่ทัดเทียมกับอาชีพในภาคธุรกิจอื่น และยังยกระดับธุรกิจเกษตรสู่การสร้างเกษตรมูลค่าสูง ผ่านกิจกรรมต่างๆสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมรายการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่น 2 นะคะ สามารถสมัครได้จนถึงวันที่ 15 มกราคมปีหน้าค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ newgenhugbankeod2.com หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook New Gen Hug บ้านเกิด และธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศ